ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวกับ Unithai อัปเดตข่าวสารเรื่องเที่ยวก่อนใคร ที่นี่ที่เดียวกับ Unithai Trip มีจริงไม่ทิ้งไม่เทครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าโรงแรมแล้วนะฮะ โรงแรม Club Med นะข้างหลังเนี่ย ตรงเนี้ย Club Med แล้วก็หิมะตกแบบว่า ตกจริงตกจังมากเลยวะนะครับ นะนี่นะฮะ Club Med Sahoro นะฮะ ขึ้นชื่อว่า Club Med ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ มันจะต้องเป็นเขาเรียกว่า all inclusive นะครับ ตามคอนเซปต์ของ Club Med อันนี้มาถึงวันแรกแบบว่าโคตรสดสดสด หนาว ออกเลย นี่กำลังจะเดินมาร้านอาหาร นี่นะฮะ เขาเรียกว่าเห็นหมี อันนี้ก็คือห้องอาหารนะครับ ซึ่ง นี่ อันนี้นะฮะ เท่าที่ดูนะฮะ แม่งไม่ฟรีแน่นอน เขาบอกว่ามา hokkaido อ่ะก็ต้องกินราเมง หลายท่านอาจจะไม่รู้นะ จริงๆว่า hokkaido เนี่ยคือแบบราเมงเขาดังนะ เนาะอ่ะนะครับ คือตอนเนี้ยผมเพิ่งมาถึงวันแรกนะ คือการที่คุณจะเล่นสกีนะครับนะ ส่วนใหญ่ที่สกีรีสอร์ทจะอยู่สองคืนนะสองคืนติด เพราะคืนเดียวมันไม่คุ้มหรอก คุณจะต้องมาจองสกีอยู่นี้กัน เขาเรียกว่าจองคลาสนะครับ จองคลาสหมายความว่าเอ่อคุณต้องเข้าคลาสนะครับ ถ้าคุณเป็นแบบ beginner เลย คุณต้องเรียนตอนเช้า ถ้าเกิดว่าคุณแบบเป็นเริ่มเป็นแบบเอ่อ junior หรือว่า professional แล้วก็คือเรียนตอนบ่ายได้ ส่วนผมก็น่าจะ beginner นะ แต่ใจสู้นะ แต่ร่างกายก็เริ่มแก่แล้ว เราตัดสินใจกันแล้วนะฮะ ว่าเราจะลองของแปลก คือสโนว์บอร์ดนี่คือไม่เคยเรียนกันมาเลยนะครับ ไม่เคยแตะเลยดีกว่า เพราะว่ากลัวนะฮะ เราจะไปลุยกัน เรียนแม่งอย่างเดียวกันเนี่ยแหละ พรุ่งนี้เอาให้มันรู้กันไปเลยว่าใครแม่งจะแจ๋วขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันว่ารอดหรือร่วงนะฮะไป อ่ะ อันนี้นะฮะ เรากำลังมาทำอะไรกันอยู่ฮะเนี่ย
ตอนนี้เรากำลัง
ดูของดิ
ดูเรากำลังจะไปที่ลานสกีนะคะ เพื่อฝึกฝึกฝน วันนี้เราจะลองสโนว์บอร์ดค่ะ สกียังไม่เป็นเลย แล้วก็ลองสโนว์บอร์ดแล้ว
นี่ก็คือว่ากำลังแบบว่า เขาเรียกว่า fitting นะฮะ นี่คือ fitting นะครับ อันนี้คือ beginner นะฮะ yes beginner จะมีเวลาเรียนเยอะกว่าคนอื่นเขาประมาณครึ่งชั่วโมง แต่จริงๆแล้วเราเป็น expert แต่ว่าเราแค่อยากจะมาอยู่แก๊ง beginner ก็ไม่ ex หรอก นะฮะ แต่แม่งไอคือนึกว่าจะหนาวอะแต่แม่งกลายเป็นร้อนแล้วตอนนี้
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on.
ไฮไลท์ของผมก็คือ ซัปโปโรคลาสสิกเอาละครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องนอนบ้าง ห้องนอนผมเป็นแบบดีหน่อยนะ ที่ซาโฮโร่นะฮะ นี่ครับ ก็คือเนี่ยคือห้องนะฮะ ที่สกีรีสอร์ทนะ นี่นะครับ บ๊ายบาย thank you เขาก็จะมาส่งเรานะฮะ จนสุดทาง
หล่อ อันนี้หนูยอมรับเลยว่า
นะ
ดูใช่
อันนี้คือ
ดูหน้า ดูหล่อดูแบบแต่งตัว
คือ จีเอ็ม นะครับนะฮะ จี เอ็ม ของเขาที่มาส่งเรานะฮะ
แต่งตัวหล่อมาก
ครับ ต่อให้เป็นฝรั่งก็ยังจะต้องมาส่งทุกโรงแรมนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ Club Med นะครับ สำหรับ Club Med สองรูป
เขามีรถรับส่ง
ก็บ๊ายบาย
จาก สนามบิน
หากชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเราได้ที่นี่ ช่องทางโซเชียลต่างๆ ติดตามได้เลยตรงนี้ ชมคลิปต่อไปกดที่ตรงนี้เลย หรือคลิปอื่นๆที่น่าสนใจ กดที่ตรงนี้ครับ